จี๊ดอยู่ไหน
แต่กูลบไปแล้วอ่ะจะไม่ผิดอ่ะ
เข้ามาเล่นธรรมดาก็ได้
เออจูด
จะเล่นเหรอ
เออ
เนี่ย
อืม
ไปกดแรงแล้วก็เซฟอยู่นอกวงมันก็ได้คะแนนแล้วไม่เหรอยี่สิบอะ
ให้เล่นอย่างนั้นทุกตาเลยเหรอ
Nothing surprises me.
ไม่มีความแบบ แบบใช้ฝีมือในการขึ้นแรงเลย
ไม่แต่ แต่ลงไปแล้วก็ยิงได้ตัวหนึ่งมันก็ได้สิบคะแนนแบบ
นะคะถูก
Introducing your champion.
ลงไปยิงไง
When you see me, you'll know it's the end. Or a new beginning. It's all relative, really.
เธอไม่รัก ไม่รู้ทำไม เยอะๆได้ เขาบอกไป
Dropping in. Hang on. Let's do this.
คนไหนที่ช่วยบุญเอาไว้ก็ค่อยบุญแล้วกันนะจ๊ะ
ไม่มีใครลงนี้เลย ไม่มีเลย ไม่มี
คือว่าให้บุญอยู่ tier ไหนวะ
ไม่มี
เดี๋ยวแปดพันรีแรงกันดิเพื่อนเราก็จะกดได้ทุกคนแล้วนี่
ไม่มี
Hostile over there.
ได้ คือว่าแบบให้บุญอยู่ tier ไหนดีวะ
ระดับ Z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  พลัส
คือเก่งสุดแล้วเหรอ
Oh, my brothers, we got extra supplies here.
ถูกต้อง
คือไม่มีใครเทียบได้เลยวะ
ถูกต้องแล้วครับ
หน้าหน้ากูหน้ากูหน้ากูคนยิง
มีเหรอ
มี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 
ใจเย็นใจเย็น
G'day. Enemy here. First blood.
สู้กันอยู่สู้กันอยู่
Good, we're inside.
ใจเย็นไม่มีปืนเลยอ่ะ ไม่มีปืนที่มันอยากจะใช้อ่ะ
โก้มามามาหน่อยได้ปะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
หน้ากูหน้ากูหน้ากู
Throwing Arc Star.
I downed an enemy. Reloading.
เพื่อนโดนยิง
Arc Star out.
เพื่อนโดนยิง
สกิลมิเชอร์สามตัว
น็อกหนึ่ง
Got an upgrade, brother.
หมดยังหมดยัง
มีอีกมีอีกมีอีก
Hey, we got ourselves a new kill leader.
เอ้า ยู คิวคิวลีดเดอร์
Leveled up. Gonna get an upgrade. That's how you take out a kill leader.
หมด แล้วไหม
นัดเดียวจอด เลยอะ
Ha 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 ha!
นี่ kill leader
สวยโก้สวย
นัดเดียวจอดเลยอะ
โก้เทพประบุตรนัดเดียวจอดอะ
อันนี้ kill leader ตัวจริงเหรอ
ฉายาใหม่ ถ้าโกโก้เป็นผู้นำการคิวแล้ว โก้เป็นผู้นำการคิวแล้ว
มีอีกไหมอะไม่มีแล้วหมดแล้วอะ
ใช่
Thank you.
ไปหาคนยิงอีก
เรามาแบบทำการปิดมือที่สามแล้วก็จบเกมเลย
Looks like we're in the next ring.
หมดแล้ว หมดแล้ว ว้าว
หาคนยิงต่อไป
นัดเดียวนิ่งเลย
Attention. Delivering care package. Heads up. The package coming in.
ตอนนี้เราของโอแล้วอะ
ทำงานขึ้นไปสำรวจลาดเราข้างบน
เมื่อไหร่จะเป็นโอลิมปัสวะ
ไม่ทราบถึงเวลาที่แน่นอน
แรงเท่าไหร่แล้วเร็วเล่นได้ยัง มีคนไหมตรงนี้
รูทแค่แบบ แค่แบบยิงอ่ะ มันแบบ จูมันเกินไปอ่ะว่ามันเกินแบบความสามารถของมึงเหรอ
ยิงอยู่เนี่ย
กูยิงลูกี้กูยิงตาละยี่สิบตัวทำไม่เลย
ลูกี้ลูกี้
เฮ้ย
มีคนเหรอ
เสียงใครยิงอะพี่เนี่ย
ออกไปยิงเหรอ
ใช่โก้ไหม
ดาวหนึ่ง
ไม่ใช่
เขายังไม่ได้ยิงอ่ะเออ
อืมจูดบอกกูไปกูไม่รู้เลย
มันมัน
เฮ้ยเฮีย
มันยิงซอมบี้มันยิง
บอกใครวะเนี่ย
อืมบอกกูไปแบบเพื่ออะไร
ซอมบี้ มันยิงซอมบี้
ตายหมด
สวย
บอกใครวะ
อืม ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบตายหมดแล้วใช่ไหม
หมดตี้หมดตี้หมดตี้
อืมจูดอย่าพูดตอนกูไฟนะ เดี๋ยวแบบตายหมดแบบกูนั่งปั๊มยา
<laughs>
แล้วแม่งแบบไฟมาข้ามยังเหลือเต็มมันแบบกูอะ อยากทำตัวชีวิตเหมือนผู้กิจการนี้
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้แสดงว่าบุญไม่ดีดิ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบมันแบบดีเกินไปอ่ะมึงอย่าทำตัวดีเกินไปไงแบบทำการแจ้งข่าวสารทุกระเบียบนิ้ว
อ๋อ
มีแค่บุญคนเดียวนั้นที่ทำได้ไม่มีสิทธิ์
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีคนเลยจริง
ทำไมบุญถึงสุดยอดขนาดนั้นวะชุดอธิบายได้ปะ
เขายิงไงเขา ได้หัวบุญสี่สามเก้าเก้าอ่ะ
คือฉายาบุญสี่สามเก้าเก้า
ใช่ครับ
สี่สามเก้าเก้า
โอ้ พีดเลยพีดเลยแบบนี้พีดเลย บุญสี่สามเก้าเก้าโอ้
เรียกให้ดูครับนายหัวบุญสี่สามเก้าเก้าเจ้าของแก๊ง
โก้โก้ออกวงโก้ออกวง
Hostile spotted.
มีคนเหรอเพราะมันจะมาหยิบ
โก้ขึ้นมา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 
เราจะมาหยิบอีโว
Firing.
โก้ขึ้นมามีคนมี คน
Frag out.
มันเป็นการล่อ
เฮ้ยมัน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 จะใช้อีแวกอีแวก ยิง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 อีแวกยิงอีแวกยิงอีแวก อีแวกแหก
มีเปล่า
Launching me knuckle cluster. Deploying me knuckle cluster.
มีเปล่าติ๊กให้หน่อยติ๊กให้หน่อย
เพื่อนลงไปเลยเหรอเพื่อนตามไปเลยเหรอเราไปดักเราไปดักเราไปดักโก้เราไปดักทางนี้ทางนี้ทางนี้มันมาทางนี้
ติ๊ก
เราเรียนภูมิศาสตร์มา ก็มันวิ่งไปซ้ายนู่นแล้วแน่เลย ว่ะ
Faster faster faster
วิ่งไปซ้ายนู่นแล้วอ่ะ
เพื่อนมันยิงอะไรอะ ลงลงตามมันเลยปะ
รอมันยิงอยู่ที่เพื่อนยิงอยู่ที่เพื่อน
ลงตามมันเลย
อยู่ที่เพื่อนอยู่ที่เพื่อน
Deploying me knuckle cluster.
ตีมันอยู่นี่
Throwing Arc Star.
นี่นี่นี่ไอตัวล่องหนนะ
Throwing Arc Star.
เห็นละ
เอาเพื่อนตาย
Throwing.
ไฟบุญลอย
Five right.
skill ไฟบุญ
ถอยลอยคอยรัก
I'm getting shot. Recharging shields.
ต่อตั้งชื่อว่า skill บุญชยุทธโชคกิจการน็อกหนึ่ง
Enemy's got your back.
เขาช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
ช่วยเลยช่วยเลย
Deploying me knuckle cluster.
I'm getting shot.
Broke that enemy shield.
ตายหมดไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีป่ะ
Giving my shields a recharge.
มีอีกมีอีกมีอีก
That.
มันอยู่ในนอก
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Healing up.
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
Give me a sec.
มันมันหนีไปมันหนีไปไหนวะมันไม่หนี มันหนีไปแล้ว
ในนั้นไม่มีแล้วเหรอ
มันหนีไปขึ้นไปขึ้นในนู่นไปขึ้นบอลลูนเราไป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 
ยิงยิงบอลลูนยิงบอลลูน
ดีบอลลูนไม่ได้ดีบอลลูนบอลลูนใหญ่โคตรไปบ้าง โอ้ได้ตัวเดียวอ่ะ
แรงบอลยังแรงบอลยัง
ทีมกูแบบไม่มีการแบบสนใจในการต่อสู้อะ ฟาร์มอย่างเดียวอะ
บวกเท่าไหร่อะ
ตอนนี้บวกสามห้าอยู่
Ring's a long way ahead.
มันมันถึงบอสยัง
Know your positions.
เพื่อนเพื่อนตามเหรอ
ยัง
เพื่อนดาวอ่ะ
ไม่หมายถึงเพื่อนจะตามเหรอ
มันตามไปอะไรอ่ะตบอ่ะ
ไม่ตามนะมันมันตามไปยิงอ่ะมันซ้ำมันมันน็อกได้
Far ring, forty-five seconds.
ตัวนึง
ไม่มีใครตบหลังแล้วนะ
เข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่า เข้าวงดีกว่า
Move there, team.
เออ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 
อืมกูด ภาษาอะไรอ่ะ
มันเป็น เพลง
We got ourselves a new kill leader.
เป็นเพลงเหรอ
นะครับ เวอเวอเออเออเวอเออเวอเออเวอเออเออเออ
อืม เหมาะกับมึงดี
พูดอย่างยืดเลยวะ
พวกอย่างนี้คือแบบเพลงเพราะมากครับ
โอเคครับ
คุณ เพื่อนของบุญ
มันยิงอะไรมันอ่ะ
ใช่ไหมคุณเป็นเพื่อนของบุญหรือไม่
ใช่ครับ
Quick ring update for you.
คุณเอาตัว เองไปแบบไปเทียบว่าตัวเองเป็นเพื่อนได้เหรอ
ผมไม่สามารถเทียบได้ว่าเป็นเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ผมกำลังพูดเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องคุณพูดถูกคุณไม่มีสิทธิ์เจ็บเทียบวีน
เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ย Valkyrie เป็นของทองสองชิ้นเลยเนี่ย
โอ แฮก
แฮกเหรอ
Got us a care package coming in.
คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะทำไมแมปตั้งกว้างคนน้อยอ่ะ
นั่นสิคุณปุ้น I don't know เอ๊ะ ออกทางไหนวะ ออกทางนี้ออกทางนี้
มีคนไหม
มีมีมี มีมีในนั้นมีในนั้น
Got a clown that away.
ตรงไหนอะตรงไหนข้างในอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะได้ยินเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นแสงสว่าง
ไม่เห็นอะ
ก็เห็นแท่งแสงนั่นไหม
ตรงไหนอะ
Thermite out.
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Hey, only half the squads are left.
โกใจะเย็นโกใจะเย็น อันนั้นมันคือ airdrop ที่มันเรียกมาเว้ย
เออ no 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 no
มันไปละ
เราเอา airdrop มัน
มันเรียกที่คราฟมาแต่ว่าแบบ มันรู้อะโก้รีบปาระเบิดเกิน
เราเอา airdrop มันเอา airdrop มัน
มันไม่ใช่ airdrop อะมันคือจะชุบมันจะชุบเพื่อนโก้
สวยอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ชุบ
ไม่เมื่อกี้ถ้ามันชุบเรายิงดีไง
Extra supplies here.
น้อยสัส
Gotta love that.
เพื่อนพูดว่าอะไร
<laughs>
มีระเบิดอีกไหมอะ ไปหยิบอีโวข้างนอกไป
มันนอกวงแล้ว
ตามมาเลยไป
ขึ้นเลยเหรอ
ใช่
ขึ้นเลยโคตร
ไม่มีคนเลย
ขึ้นมาแล้วก็เอาเลยเราพร้อมสู้อยู่แล้ว
Replicator falling from the skies. <laughs>
Champ's dead. Heavy is the head
มาเข้าวง
บ้านไหนอะ
that wears the
ตรงนี้ไหม
Who's there?
เออเขาแหลกเขาแหลกเขาแหลก
โก้เข้าวง เปล่า
One minute till ring close.
เฮ้ยมีคนมีคน มีคนอยู่หน้าเขาเลย
Taking fire, brothers. Bringing down some destruction. <laughs>
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนวะ
I'm getting shot.
อยู่ในบ้าน
Contact the target.
Joker's shooting at me.
มีเหรอ
มีตี้หนึ่งมีตี้หนึ่งอยู่หน้าเขาอยู่หน้าเขา
เฮ้ยกูมองไม่เห็นมัน
This ain't no place for you unless you try a bit harder.
กูตายดิ รอยเหี้ยอะไรอะ กูตายดิกูมองไม่เห็นมันอะ
แรงบอลยังแรงบอลยัง
บวกร้อยหกสิบห้าน่าจะขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่จบไง
โอ้ย เขากำลังตกเหมือนกัน
หืม
Don't fight.
เห็นตัวใต้บ้านอะตัวใต้บ้านมันไปไหนอะ
ไม่รู้เว้ยพอเขาเข้าไปปุ๊บมีคนในบ้านเลยงงว่ะ
กูงงเลยกูโดนยิงจากตรงไหน
Come on, come on.
รอจุดตบเอ้ยจุดตบ
อันนั้นสุด
ฮ่า กดเลย เข้ามาเข้ามา
ไม่จบเลยโก้
เอา
ไอ้เหี้ยแมนแม็กกี้เนี่ยมันโกงจังวะ
แมนแม็กกี้
Go, go, go. Don't fight, don't fight.